โฮมสเตย์ที่เขาอยู่กันตรงถนนชายโขงนะฮะตั้งแต่ซอย1เลยนะฮะจนถึงซอย20นะฮะตรงนี้มีแต่โฮมสเตย์หมดเลยนะครับ ที่เราไปกันนะฮะต้องบอกว่าโปรแกรมเราแน่นเอียดมากนะครับพี่สมนึกโชว์ตัวนิดนึงครับโชว์ตัวนิดนึงนะครับพี่สมนึกอยู่ที่หาดใหญ่นะครับโอ้โหนะครับบนมาใช่ไหมครับโอ้โหบนมานะอีกท่านแล้วนะครับบนมานะคุณแม่ครับ ชื่ออะไรครับ คุณแม่สุภานะครับคุณแม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรครับเดี๋ยว <laughs> กลัวกระดูกหัก นะครับคุณแม่สุภานะครับคุณแม่สุภามากับคุณพี่สมนึกนะครับมาจากหาดใหญ่เลยนะครับเดินมานะครับ ต้องบอกว่าไม่พอกันแล้วนะครับนี่ยังไม่พอนะครับมีกบข้างล่างมาจากสงขลา บินมาเหมือนกันมานะฮะโอ้คนนี้หลับแล้วนะฮะ ตื่นกันแล้ว ชื่ออะไรครับฮะ พี่สุนันทา มาจากนนทบุรีนะครับ พี่นุชลีพี่สุนันทาพี่นุชลีโชว์ตัวนิดนึงครับโชว์ตัวนิดนึงครับให้คณะเห็นนะครับนิดนึงนะครับนะครับพี่สุนันทานะครับพี่สุนันทานะฮะ นะครับต่อไปครับ ท่านนะครับ พี่ธวัชชัยนะครับ พี่นุชนะครับพี่นุชกับพี่ธวัชชัยนะครับโชว์ตัวนิดนึงครับโชว์ตัวนิดนึงนะฮะ ไม่ต้องบอกว่าเป็นอะไรกันนะครับสองคนนี้นะฮะ นะฮะ เสื้อก็มาสีเดียวกันนะฮะลายยังเดียวกันอีกนะครับนะฮะ พี่พามือปืนมาด้วยเปล่า นะฮะ นะฮะด้านนี้ครับด้านนี้นะฮะ คุณพี่ปาริชัดนะครับ น้องเชอรี่กับคุณพี่ปาริชัดครับโชว์ตัวนิดนึงครับโชว์ตัวนิดนึงครับโชว์ความสวยกันนิดนึงนะฮะ นะครับ ด้านนี้ครับด้านนี้ผมอาจจะไปไม่ถึงนะครับ ด้านนี้ฮะ เอาใครก่อนก็ได้ครับฮะ
มยุราค่ะ
คุณพี่มยุรา
อลิสลา
มนัสลาคุณพี่มนัสลากับคุณพี่มัยุรา โชว์ตัวนิดนึงครับโชว์ตัวนิดนึงนะฮะ คุณพี่มยุรานะครับคุณพี่มนัสลานะครับมาจากไหนครับ ฮะ พระโขนงนะครับพระโขนงโอเคครับพระโขนงนะครับด้านนี้ครับ ด้านนี้ครับ คุณพี่อภิชาติ ฮะ น้องแชมป์นะครับน้องแชมป์กับคุณพี่อภิชาตินะฮะโชว์ตัวครับโชว์ตัวครับนะฮะคุณน้องแชมป์นะครับคุณพี่อภิชาตินะฮะ นี่มาจากตรงมาจากที่ไหนครับครอบครัวนี้ บางบัวทองนะครับบางบัวทองนะฮะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกรุงเทพนะฮะแล้วก็เขตปริมณฑลนะฮะ ด้านหลังคุณพี่อภิชาติครับนะฮะ
ชื่อป๊อปครับ
พี่ป๊อปครับพี่ป๊อปนะฮะพี่ป๊อปแคลอรี่บาบานะฮะ <laughs> ข้างๆครับข้างๆนะฮะ
พี่ปุ๊กค่ะ
คุณปุ๊กนะครับคุณปุ๊กโอ้ชื่อนี้ตักเหมือนกันเลยนะครับคุณป๊อปกับคุณปุ๊กนะฮะ นะฮะมาจากที่ไหนครับ
ลาดกระบังค่ะ
ลาดกระบังนะฮะ ต่อไปครับนะฮะ
ชื่อปลาค่ะ
คุณปานะครับ
พรชัยครับ
คุณพี่พรชัยกับ
ค่ะ
คุณพี่ปานะครับโชว์ตัวครับโชว์ตัวนะครับโชว์ตัวนะครับ นะฮะบทมานิดนึงนะครับ ภาษาไทย มาจากที่ไหนครับมาจากที่ไหน
ยะลาค่ะ
ยะลา โอ้ บินมาหรือว่าอะไรครับ
ค่ะ
บินมาหรือว่านั่งรถมา
นั่งรถทัวร์มาค่ะ
รถทัวร์มาเหรอ
เพราะตั๋วเต็มเครื่องบินตั๋วเต็ม
อ๋อเดินทางตั้งแต่วันไหนเอ่ย
มาถึงวันนี้อะค่ะตอน
มาถึงวันนี้เลย
ใช่ตอนเช้า
โอ้โห แสดงว่าตั้งใจมากเลยนะครับ
อยู่เบตงเคยไปไหมคะ
นะ อะไรนะฮะ
อยู่เบตงอะค่ะเคยไปปะ
เคยครับ ก็หลังจากที่มีปัญหาก็ไม่ได้ลงนะครับ แต่จริงก็อยากจะไปนะฮะแต่ไม่ค่อยได้ลงนะอ่าด้านหลังครับด้านหลังครับด้านหลังของพี่ตาที่ ท่านใจนะครับ
ทิติมาค่ะ
คุณพี่ทิติมานะครับ
น้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นนะครับน้องเฟิร์นกับคุณพี่ทิติมาครับ อยู่ที่ไหนครับ
อยุธยาค่ะ
อยู่อยุธยา นะฮะ
ไกลมาก
นะครับก็นะฮะมีหลายท่านนะฮะเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะฮะ ใต้สุดของประเทศไทย นะด้านหลังครับด้านหลังของคุณพี่ทิติมานะครับ
ออนค่ะ
คุณพี่ออนนะครับ
เจินค่ะน้องเจิน
น้องเจนนะครับคุณพี่ออนนะครับมาจากไหนครับ
สุขุมวิทค่ะ
สุขุมวิทครับใช่ตัวครับใช่ตัวนะฮะใช่ตัวนะฮะสุขุมวิทนะครับด้านข้างครับด้านข้างนะครับ ครอบครัวเดียวกันใช่ไหมครับครอบครัวเดียวกันครับ
ชื่ออภิรักษ์
ฮะ
อภิรักษ์
คุณพี่อภิรักษ์นะฮะไม่ใช่อดีตนายกนะครับ คุณพี่ฮะ น้องจูนนะครับน้องจูนคุณพี่อภิรักษ์ครับโอเคครับนะฮะมาจากสุขุมวิทใช่ไหมครับสุขุมวิทนะฮะด้วยกันนะฮะด้านหลังครับด้านหลังนะฮะ
ขวัญค่ะบางโพ ขวัญบางโพ
ขวัญบางโพนะฮะอันนี้ไม่ใช่ฉายานะครับ มาเต็มเลยนะครับขวัญบางโพนะฮะด้านข้างนะครับ
สุรีค่ะเป็นแม่
อ๋อคุณพี่สุนีนะฮะเป็นแม่นะครับของคุณขวัญบางโพนะครับ นะด้านข้างครับด้านข้าง
ชื่อกอเกียรติครับ
คุณพี่กอเกียรตินะครับ บางโพเหมือนกันนะครับ โอเคครับนึกว่ากอเกียรติยิมนะครับไม่ใช่นะกอเกียรติบางโพนะครับโอเคครับด้านข้างครับ คุณโบ๊ทคุณโบ๊ทคุณโบ๊ทมาจากบางโพเหมือนกันใช่ไหมครับโอเคครับคุณโบ๊ทนะครับนะฮะ ด้านหลังครับด้านหลังอย่าเพิ่งหลับครับอย่าเพิ่งหลับนะฮะ
ต้นนะครับ
ฮะ
ต้นครับ
คุณต้น คุณต้นนะครับคุณต้นมาจากไหนครับ
จอมทองครับ
ฮะ
จอมทองครับ
จอมทอง จอมทองใช่ไหมครับโอเคครับจอมทองนะฮะด้านข้างครับด้านข้างครับพี่ชายนะฮะคนนี้
เกียรติครับ
ฮะ
เกียรติ
ชื่อเกลียด
ไม่มีลอลิงครับ
เกียรติ
มีลอลิง
นะฮะ คุณเกียรตินะครับชื่อเล่นมีชื่อเล่นไหมครับผมกลัวมันเพี้ยนนะฮะ มีชื่อเล่นไหมครับ อ๋อเขาก็เรียกว่าเกียรติเหมือนกันนะครับโอเคครับโอ้นะฮะ ถ้าเพี้ยนไปก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ด้านข้างครับ
ชื่อทัศน์ค่ะ
พี่ทักนะครับพี่ทักนะครับด้านข้างครับด้านข้าง ฮะ พี่ชิด คิด อ๋อลูกคิด อ๋อโอเคครับคุณคิดนะครับกับพี่ทักนะครับโอเคนะ สองคนสุดท้ายนะครับสองคนสุดท้าย
ชื่ออาคมนะครับชื่อโต้ครับสวัสดีครับผม
อะไรนะครับ อะไรนะเพื่อนพี่ใจเย็นครับ
จริงชื่ออาคมชื่อโต้งครับ
ชื่อจริงชื่ออาคมนะครับหรือพี่โต้งนะครับมาจากไหนครับพี่โต้ง
จอมทองครับผม
จันทร์เหมือนกันนะครับด้านข้างครับด้านข้าง คุณรัฐ คุณรัฐนะครับมาจากจันทร์เหมือนกันใช่ไหมครับคุณรัฐนะครับนะด้านบนนะฮะเราก็จะมีทั้งหมด32ท่านนะด้านล่างอีก8